หลายครับ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ เก็บออกมาก่อน
เสื้อมันใหญ่ด้วย
โอ้ย นี่ครับ เห็ดผึ้งหวาย ได้คันดอกใหญ่นี่ โอ้ย ซึ่งคันแม่นหมู่นี่เต็มกะต่าครับ นี่มันบ่ดอกน้อยๆ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาลุยกับพาพี่น้องเข้าป่าได้อครับ คือเก่าล่ะครับ หาเห็ด ช่วงเห็ด ช่วงนี้ก็เห็ดกำลังออกครับ มาเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มาหมายเก่าครับ หมายเขาไม้แก้วครับ ที่เคยได้ครับ เอามาดูกันครับ สิหมานบ่หมาน นี่ก็มาหมายเก่าหมายเดิมครับ เขาไม้แก้ว โอ้ย เห็ดยังมาหลายเลย เขาอักลากอยู่ โอ้ย เห็ดผึ้งยังวะ เอ้ย โอ้ย โอ้ย อันนี้เห็ดผึ้ง แต่ทางอื่นมันกินอยู่ครับเนี่ย เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งเขาตอกแตก แต่ผมบ่เคยกินครับ ก็เลยบ่เอา โอ้ บ่ออกหลายครับคุณ ขาวอักลากอยู่ ครับ ออกหลายอีหลี มีแต่เห็ดแนวเดียว แต่เห็ดกิน เห็ดเกลื่อนที่กินได้พอได้เห็นอยู่ครับ นี่ครับ พ้อแล้วครับ เห็ดผึ้งหวายครับเนี่ย แต่มันดอกน้อยอยู่ พอได้เอา นี่ครับ แล้วนี่ ผู้ใส่เกียดปกไว้ครับ ย่านคนมาเห็นบัด
เอาไปใส่กัน นี่ดอกเดียว
เอาดอกเดียว ดอกหนึ่งปกไว้ โอ้ย เอา เดี๋ยวไปบายมันเถอะ เดี๋ยวมันติดตาย นี่ครับ ดอก เอาแต่ดอกก็มีแหละครับ ดอกน้อยๆ บ่เอา นี่เจ้า ดอกนี้เอาได้บ่นะ
เบิ่ง
แต่ดอกที่พอเอาได้ครับ ดอกเอาบ่ได้ก็บ่เอา มันน้อยอยู่ สิบลึบอยู่ครับ
อย่าไปผาก
เห็นแล้วก็เอาตัวเนาะ ยังไม่เริ่มละเอียดเม็ด เขาออกลากอยู่ แกงแซ่บๆ เลยนะ หวานๆ กระตามา หลายครับ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ เก็บออกมาก่อน
เสื้อมันใหญ่เดียว
โอ้ย นี่ครับเห็ดผึ้งหวาย แต่คันดอกใหญ่นี่ โอ้ย ซึ่งคันแม่นหมู่นี่เต็มกะต่าครับ นี่มันบ่ดอกน้อยๆ มาพ้อหมากสละป่าครับ
ละกำ
โอ้ ละกำครับ หมากละกำ เดี๋ยวสิเอาไปครับ เดี๋ยวตัด เอาไปใส่ต้มปลาครับ นี่ละกำป่าครับ ส้มมหัศจรรย์ <laughs> เอาไปใส่ต้มปลาครับ แซ่บครับ มาพ้อเห็ดผึ้งถ้ำครับ บานเนาะ
บ่มีหมู่ติ
มีดอกเดียว
แล้วขึ้นไปแห้งๆ จังซี้นะ
งามๆ มันบาน